สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ทางน้องอาร์ตนะครับช่อง ART TK นะครับวันนี้จะมาเล่นสไลเดอร์ฟองแฟบนะครับซึ่งเราจะมีเกมนะครับคือให้ดึงถุงน้ำครับที่อยู่ตรงนู้นนะครับตรงพลาสติกใสๆนะครับใครดึงเร็วแล้วทำเวลาได้ดีกว่ากันนะครับทีมนั้นชนะไปเลยนะครับเราจะมาดูกันใครเข้าเล่นกันแล้วมั่งโชว์ตัวเด็กๆ มีน้องอันนะครับแล้วก็น้องแฝดแล้วก็น้องเฟิร์นน้องนุ่นนะครับซึ่งจะมาเล่นกับเราในวันนี้นะครับเราเตรียมตัวแบ่งทีมกันเลย เริ่มที่น้องนุ่นนะครับ เตรียมตัวเริ่ม
โน่นแล้ว
เฮ้ยขึ้นกลับ
มันเลย
เร็ว
ไปดูนะหนู เร็วเร็วเร็วจะนาทีแล้ว ขายเยอะ
กลับกลับทางเดิมกลับทางเดิม เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ววิ่งดิ เร็วเร็ว โอเคต่อไปทีมของน้องอาร์ตนะครับซึ่งมีน้องอาร์ตแล้วก็น้องน้องแฝดหนึ่งคนนะครับเราจะมาดูกันว่าทีมเราได้กี่ถุงเมื่อกี้ทีมทีมทีมนู้นได้กี่ถุง สามทีมเราทีมเราต้องได้มากกว่าสาม
ไม่เห็นมัดเลย
ทีมเราต้องได้มากกว่าสามนะครับเราถึงจะชนะนะครับมาเดี๋ยวรอดูกัน เริ่มแฝดไป
เก็บสู้สู้เก็บสู้สู้
เร็วๆสามถุงหนึ่งนาที เกมเลย
สามถุงหนึ่งนาทีนะคะ
เอากลับมาให้คนอื่น เร็วดิ
ให้คนอื่น
กลับมาคนกลับมาให้คนอื่น แปดเร็วอันไปเร็ว อันเร็ว เปลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้น้องอันแดน เร็วอัน อีกยี่สิบวิอันยี่สิบวิเร็วๆไปกลับตอนนี้ทางเดิม เร็ว
เร็วเร็วอ่านคากิมิ
ต่อไปต่อต่อไปตามน้องอาร์ตนะครับวายลง ต่อไปตามน้องอาร์ตนะครับ
ขอให้เราเถอะ โหสนิทสนิท มาแล้วเอามาสองถุงเลยโหอาโหพี่ นแน่นะว่าจะรอด น้องอัน น้องอันเอ๋ย
เอาเร็วๆดิ
หมด
ต่อไปนะคะทีมน้องอาร์ตแพ้หนึ่งนะครับต่อไปจะเป็นรอบตัดสินนะครับถ้าทีมของน้องนุ่นชนะนะครับทีมน้องอาร์ตก็แพ้เลยนะครับจะมาดูกันรอบต่อไปครับไปทีมน้องนุ่นนะครับ เริ่มที่น้องนุ่นน้องนุ่นไปเริ่ม
นมแตกแตก
โอ้ยมา ไปเลยครับต่อไปเปลี่ยน
อย่าให้เห็นนม
ไป จะจ้องอยู่
ห้า
อ่ะเร็วๆแปดแปด เร็ว
พี่อาร์มันไม่ลื่น
เร็ว
เดินตก
แปดเร็วๆ โอเคทีมน้องอาร์ตผู้แพ้พ่ายนะครับแล้วฝนก็ตกอยู่นะครับตอนนี้เกมเริ่มนี้น้องเกมครับไป เร็ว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  เราออกจากร่มไม่ได้นะคนนะไม่ได้วิ่งตามเร็ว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 กลับ ได้ยังได้ยังได้กลับกลับโอ้ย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 วิ่งแล้ววิ่งแล้วทุกคนวิ่ง เร็ว เร็วมา นอนได้ยัง
ลมนะ เราก็จะขาตัวเอง
วิ่ง
ทำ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 ความแน่นอนกูความแน่นอนเร็ว ไปแล้ว ทำทำทำ
ข้าแจกทาน ข้าแจกทานตลกหนังอนกมาหมดตลกหนังอนกมาหมด